พารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม โทรออกแนวทางลาวพัฒนา ของคนลึกลับเนาะพี่น้องเนาะ ขอแจ้มือพี่น้องเข่าสามงวดงวดที่สี่ลุดบ่เข่าเนาะพี่น้องเข่าตะเลขวิ่ง อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออก369ล่าง03เนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย ว่ามันจะเดินต่อบ่เข่าเนาะพี่น้องมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ คันเลขมันเดินทั้งสี่นี่ของเพิ่นนี่ อันขั้นรุดแล้วสิกลับมาเข่าที่บาทนี่ เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันพุธที่24เข่าบนเข่าล่างกันบ่92กับ48นี่48 92นี่เห็นบ่เข่าบนเข่าล่างนี่ วันที่26วันที่26เข่า52ตรงๆนี่ วันที่26เข่า52ตรงๆนี่ โอ้ไล่ผิดเนาะพี่น้อง ไล่ผิดไล่ผิด วันที่22เข่า6336นี่เห็นบ่ จักงวดแล้วนี่ เข่าสามงวดงวดที่สี่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อม บัตรเมื่อคืนนี่บัตรเมื่อคืนนี่บัตรอันนั้นเนาะพี่น้อง ของคนลึกลับ เขาตะเลขวิ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ย เลขวิ่งเข่าสามอยู่พี่น้อง เป็นตาเสียดาย เขาตะเลขวิ่งเลขวิ่งกับไปเขาตัวร่องเพิ่นเป็นหนัก เพิ่นไปเน้นสองเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นเข่าสามอยู่ เก้าก็มาอยู่นี่ เลขออกหกเก้า ของเพิ่นก็มีแต่สามเก้าสองเก้า เลขวิ่งเข่าอยู่พี่น้องเลขวิ่งของเพิ่น เดี๋ยวสิโทรเอา คู่เทียคู่มือคือมาโทรมาตอนเช้าพุ่น มื้อนี้ไปทางใดเนาะ เลขวิ่งเข่าอยู่ได้พี่น้อง เขียนไว้ถามเมื่อตอนละ
ฮัลโหลพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเป็นจังได
โอ้เป็นใดของเฮาเขาตะเลขวิ่งเนาะ
โอ้ย
เขาตะเลขวิ่งเขาตะสามแหม
มันเก่งมันก็เก่งอยู่แล้วก็ยังบอกว่าเก่งมันเก่งอยู่แล้ว บักอันนั้นมันก็สับสน
มันน่ะ แต่ว่ามันก็
แม่นอีหลีเหรอ
แต่ว่าเลขมันก็ขึ้นสูงเนาะหกเก้านี่แหม
เก่ามันก็บ่ได้ไปไกลปานนั้นเฮายังเอาไปสูงตัวเฮาบอก7บอก8อยู่
แม่นอยู่มี
เก่ามันหันบ่ไหวนำเฮาซื้อมันมาเดินอยู่นี่ มันกลับขึ้นมาตัวพ่อ มา03นี่มันกลับขึ้นมาเฮาอยู่ทับ3พี่ตัว
อ่าเลข03นี่มาดูขยัน
3003มัน00น่ะผมก็ยังคะนิ่งอยู่บัก00นี่ มันเป่านี่มันบ่เคยเป็นของเฮาจักเที่ย
อืม
มันเป่ายามใดมันบ่เป็นของเฮาจักเที่ย ผมก็ยังบอกข้ออยู่ แล้วมันเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้ตัวเข่งตัวเก่งแม่นบ่ มันเลยกระจัดกระจายไปสับสนไปอันมันเป่านะผมก็ยัง บ่ว่าล่ะพ่อเนี่ยเป่ายามใดมันบ่เข้าเที่ยเด้
โอ้คันเลขอันคันเลขมาเป่านี่ของเฮาสิหลุดเลยติ
ครับของเฮาสิหลุดพ่อก็เบิ่งเถอะแม่เขาก็ย้อนเบิ่งเถอะแม่ เบิ่งแล้วก็คือบ่เก่งเฮาเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่าตัวเฮาจับเนี่ยมันสิหลุดตลอดเด้อคันเฮาเป่า
อืม
เป่าหน้าเป่าหลังก็แล้วแต่มันก็สิเป็นก็เลยเป็นอยู่จังซั่นเลย เก่งให้ก็บ่แม่น แต่ตัวมาก็บ่แม่นตัวอัน เด็ดๆหั้นนะมันเลยเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวเป่าหั่นล่ะ มันว่าอ้าบัก00บัก0เพิ่นมาซ้ำ
เนาะศูนย์ไปบ่หมด
ผมบ่ได้บ่เคยมักมันซะ บักศูนย์บักเป่าบักซุมมื้อนี้มันก็ เออ อย่ามันเถอะว่าเก่งเฮามันเก่งอยู่แล้วตลอดหั่นล่ะ
เออแม่น แม่นแม่นเอาไม้เพิ่นยังบ่เซาหมุน
เอ้า เขาสิเอาเฮาบ่ล่ะพ่อมื้ออื่นนี่
ก็จังว่าแต่ว่าฟังอยู่บ่เห็นเขาประกาศเด้อันเบิ่งจนจบบัดผู้นี้เขาถ่ายทอด
เออเขาวางได้ล่ะ
เขาบ่เห็นว่าหยุดเด้ล่ะปีใหม่
เฮาก็สิเอาไว้รถบ่
เอาไว้รถแล้ว
เอาไว้กินปีใหม่คักๆเลยเหรอเฮาเนาะ
เอากินปีใหม่เลยอัน
เพราะว่า31มันเข้ามามื้อเช้าก็กินปีใหม่เลยแล้ว
เออกินปีใหม่ใส่กับข้าวดาวนี่แหล้ว
กับนี่เลยแหล้วเพราะว่าเฮาก็ทุ่ม2ทุ่มเฮาก็เห็นผลแล้วเนาะ
แม่น
แต่ซั่นก็เอาไว้ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เอาไว้ลองเบิ่งแต่ว่า
จังว่าผมก็เลยบ่ทันได้นี่ปานใดเพราะว่ามันสิแม่นบ่มันสิหยุดคือเฮาบ่
จังว่า
มันบ่แม่น
เห็น
ปีใหม่เขาเนาะ
เบิ่งเขาถ่ายทอดสดกับเบิ่งจนจบบ่เห็นเขาประกาศเด้
ครับ
บ่ได้ยินเขาประกาศ
ครับมันก็มี แต่ว่าบักอันนี้ถ้าเฮ็ดแล้วมัน พ่อก็สิคงสิจำได้เด้อน่ากลัวแล้วเพิ่นนี่ มันมาแล้วถามหามันหลาย เอ้าคันพ่อว่าสิเอาไว้ก็ตั้งเบิ่งก่อนเนาะ
เอาเลย
หาเพิ่นโทรอัน บ่กินบ่คักเพิ่นจ้องอยู่เพิ่นก็อาจสิเอาอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งเฮาหลายคนอยู่ บางคนก็บ่แม่นนี่ดอกหามันฮอดมากก็หามันเข้ากัน ใส่กินไว้ปีใหม่ตัวเฮาคักๆแล้วเนาะ
แม่น
ปีนี้มันเก่าอยู่ ปีใหม่ก็เอาตัวซั่นน่ะ มันออกมาตื่นเช้าเฮาก็สู้ความ ตัวตั้งมันหั่นบักเก่งหั่น890แล้วได้พ่อเอ้ย
890
เออบักอันตรายบักที่มันมานำกันตลอดหั่นน่ะ ว่าจำได้บ่ที่ผมบอกนะ
อืม
มานำกันตลอดเด้อคู่นี้มันสิมีคู่นี้แหละ ว่าจะมายามใดมันสิมานำกันโลด งวดนั้นมันก็ออก98บ่แม่นบ่
98นั่นแหล้ว
เออนั่นล่ะมันสิมานำกันตลอด ตัวติดมันนี่ ผมก็สิเอา124
1 2 4
ครับ ตัวบัก แข็งแรงตัวบักนั่นผมก็สิเอาบัก0กับบัก9
0 0กับ9
ครับ0กับ9ตัวเดียวพ่อก็ม่วนมาโลดบัก9
โอ้
ตัวเดียวคือบัก9บางนึงถ้าแม่นเอาบัก3ก็บ่ถือคือเก่าแล้วพ่อเฮาน่ะ
เป็นหยัง
เพราะว่ามันบ่มีบัก6 มันบ่มีบักนั่นคือเก่า
โอ้
มันบ่มีบัก0นี่เฮาก็สิบ่เอาคือเก่าหั้นนะ ถ้าผมเรียกว่ามาเอาบัก2อันนั้นล่ะคันแม่นเอาก็ สิ มันเป็นบักว่าผมเราบ่จับใส่จักเที่ยดอกอันจังว่าเตะออกถ้ามันมีมันก็สิติดบ่เฮามัน1 2 3มันได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ถ้าเฮาเอาบัก0นั่น เฮ็ดจั่งใดผมก็บ่ดอกเพราะมันตั้งบ่เข้าคือเก่าน่ะ
แม่น <laughs> บาดนี้เอามาจับใส่91เนาะ91 92 94เห็นบ่
ครับ ก็ที่ตัวนั้นตัวมันตั้งไว้หั่นน่ะเด้ตัวนั้นมันก็890แล้ว
91
ครับ
92 94
ครับ8ก็เอาคือเก่าคือเก่าแล้วก็ตามเรียนมันมาล่ะแต่ว่าเฮาก็เอาบักเข่งมันก่อน
เอาบักเก่งนะ
ครับตัวบักถ่วงมึงดู
02 04
ครับ02 04 01ครับ
บาดนี้ตกกันเฮาได้บาดนี้ มีบ่
ตกกันเอาบักนี่แล้วก็90 98ร่อง97
90 98เพียพี่น้องเฮาบ่จับเนาะเพราะว่ามันมากันดีชุดนี้
ครับ ครับมันมานำกันดีฮะเพิ่นมาเบิ่งแต่เฮากันไว้เพิ่นก็เอาในเรื่องหนึงเพิ่นก็สิแนมๆ
แล้วก็97แม่นบ่
97ตัวไกลเคียงมันซื่อดอกแต่ตัวนั้นก็90 98ล่ะ เพราะว่าก็บอกเพิ่นได้ว่ามันมานำกันดีบ่เก่งนะ ผมเลยจับใส่บ่เก่งนี่ล่ะ
เพราะว่า บักสุดเก่งมันมานำกันดู
ครับ สอบอีหลี สามตัวก็เคยมา890หรือ098นี่ก็เคยมา เพิ่นนี่ เคยมานำกันดีก่อนหมู่อยู่ที่ผมแนมๆเบิ่ง ถ้าสุดนี้มาจั่งใดอันตราย มันก็บ่หลุดดอกบ่เก่งเฮามันบ่หลุดดอกแต่ว่า
เออ แม่น
สับสนจับบ่ถูก
แม่นอยู่บักเก่งนี่ลดยากอยู่
ครับ เน้นลงมาก็ดึงมันลงมาแล้ว เอาบักสอง พ่อ จับแล้วแล้วบ่
จับแล้วหมดแล้วเด้
ครับคันจับแล้วแล้ว
เน้น
พ่อเอาเน้นตัวติดบักสองเด้อ
ฮะ
ตัวติดบักสอง
โอ้แสดงว่าเน้นคักๆนี่คือติดสองเนาะ
ครับติดบักสอง02 82 92เฮาล่ะ
โอ้มี 82นำ
เน้น เอามันมี82ก็ใส่มันอยู่มัน8พ่อก็จับใส่
โอ้บ่ได้จับบ่ได้จับ
เออ จับก็บอกเพิ่นน่ะเอามาตัวเน้นจับใส่แน่ มันติดอยู่
โอ้แสดง
ของเฮาก็เอาเฮา980ได้พ่อ
เออแม่เออแม่นอยู่
คือ 980 089นี่เฮาเอามาใส่บักสองมันเอาไว้เน้นๆนะ เออจับตัวนี้คู่
อืม
ถึงพ่อบ่นี่ก็บอกเพิ่นแน่เพราะว่าก็จะเฮาเก่า02 92นี่แห้งๆลงก็ได้ แถวบักนั้นลองจังซี่นะแต่ว่ามันติดอยู่ คือเฮาบักเก่งมัน890แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ ถึงว่าบ่จับก็จับ แต่ผมมาแข่งแล้วใส่บักสองหูเลยอะ เอาใส่มันเนี่ย
อืมจับแล้วแปด
แต่ว่าก็บ่ให้เข่งดอกตัวนั้น
โอ้ แตะวันเป็นตัวรองเป็นตัวกันเนาะ
ครับมันเป็นตัวร่องมันแต่มันอยู่ในกลุ่มบักเก่งอยู่แล้วนะแต่ว่าเฮาว่าบ่จับก็ คันว่าเอาบักสองก็เอามันติดนำแนงสินะก็
อืม
ที่จริงมันนี่เป็น0 01 02 04จังซี่แม่นบ่
แม่น
ผมก็ว่า92 91 94จังซี่ถ้าเฮาจับคู่นั้นมันก็สิหลาย แต่ว่าผมเลยว่าเน้นบักสองก็เอาบัก82ใส่นำจังซี่นะ แล้ว81 84ก็ยามเถาะ คืออยู่ทางนี้เน้นบักใส่บักสองพอเอายังไง
เออเออเน้นเน้นติดสองแล้ว
ครับติดสองบักกันเฮากันนั่นล่ะเท่านั้นล่ะบักกันก็ได้ถ้าเพิ่นสิแนมสิเบิ่งบักกันนั่นคือมันอยู่นำบักเก่งเฮาแล้ว บัก82มันมาใหม่คันสิบ่เอามันก็จังไดน้อก็เลยว่าเออ82นำแน่นะ เพราะว่าตัวมันมักบักสอง
บ่ มันบ่ใครไปหมดจักเที่ยนะมันสิอยู่เทื่อละโต
จังว่าแล้วพ่อมันบ่นี่เดี๋ยวนี้มันยังเป่าทั้งหน้าอีกแม่นบ่ล่ะ
แม่น
<laughs> 44นี่
มันเป่าซีทั้งหนามันไปทางอุบลตัว
เออไปทางไหนยังมันบางหนึ่งบ่00มันยังมา03เอ้า เอ้ยขึ้นตัวบ่เอาแล้ว ถ้าเขาออกให้
ครับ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 สวัสดีครับ
ถ้าเขาออกให้เออก็บอกกันไปจังซั่นล่ะ
ครับ
ไอ้แน่ๆแล้วเขาบ่เก่งกินปีใหม่ละคักละ
ครับ
ครับผมเลยว่าเขาสิออกให้บ่น้อออกให้บ่น้อซะเด้จังก็สิตูดหาพ่อแล้ว
โอ้
<laughs> เดี๋ยวฟังฟังฟังอยู่ อ่ะสั้นละพ่อสั้นละ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรละ ครับครับ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อของคนลึกลับ ก็ฟังเพิ่นเว้าในคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ บักอัน2บัก82นี่เป็นตัวกันซื่อดอกเพราะว่าสุดเต็มมันก็ขี่จับคู่มันขี่ได้เก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวกันซื่อดอก เพิ่นเน้นให้แค่92กับ02นะพี่น้องเด้อซุ่มมื้อนี้เป็นตัวกันตัวรองดอกนี่ แล้วแต่พี่น้องมักบ่มักก็ผ่านเก่าแต่สองคู่นี่ก็ได้เอาแต่ตัวเน้นก็ได้ ตามนั้นนะพี่น้อง เอา รวยๆเฮงๆปังๆกันก่อนปีใหม่นี่วันที่31เนาะพี่น้องเนาะของคนลึกลับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม